สวัสดีครับผม เทปนี้แนะนำการใช้งาน ASRock BIOS Flashback ใช้งานอย่างไรนะครับ แล้วมันจำเป็นไหมที่จะต้องมีการใช้งานแบบปุ่มกด BIOS ด้านหลังเพื่อแฟลช ไปดูกันเลยครับผม เหตุผลนะครับที่เขาออกแบบปุ่มนี้มานะ บางทีเราซื้อ CPU gen แรกๆ กับบอร์ดล็อตแรกๆ มา สมมุติอันนี้เป็น AMD แพลตฟอร์มแล้วกันนะ Socket AM5 ตอนแรก 7000 ซีรีส์มาซื้อมากับบอร์ดเปิดติดอยู่แล้ว พอมันมี 8000 ซีรีส์เข้ามานะครับ บางทีเปิดไม่ติดนะครับผม ถ้าเราไม่ flash BIOS ล่าสุดก่อน บอร์ดที่รองรับนะครับจำเป็นต้องมีปุ่มแบบนี้ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีช่อง USB ที่มันระบุไว้ว่าช่องไหนที่ต้องเสียบทำอย่างไร เดี๋ยวบอกครับผมนะ เป็นตัวแทนสำหรับคนที่เปิดไม่ติดแล้วกัน ซื้อเมนบอร์ดมานานแล้วนะครับ แต่ซื้อ CPU มาทีหลังเปิดไม่ติดอะไรอย่างงี้นะ บางคนมี CPU ตัวเดียวอาจจะไม่มีตัวเก่ามาเปิดอะไรอย่างงี้นะ อันดับแรกไปหา BIOS กับเมนบอร์ดรุ่นที่คุณมีนะ ตอนนี้ผมมี B650 M-S M.2 Plus นะครับ ไปโหลด BIOS มาเลยครับผม เตรียมไว้เลยนะ การทำงานง่ายๆนะ จริงๆมันมีไกด์อยู่ USB ต้องเป็น FAT32 เท่านั้นนะครับ format ทิ้งเลยนะ โยนไฟล์ BIOS ที่เราได้มาเข้าไป แล้ว rename เป็น creative.rom ครับผม เนี่ยโยนเข้าไป เสียบแค่ power 24 pin ครับผม เปิดไฟ on ทิ้งไว้แค่นั้นไม่ต้องเปิดเครื่อง ด้านหลังนะ บอร์ดบางรุ่นก็เป็นปุ่มแบบนี้ บางรุ่นก็เป็นปุ่มแบบที่ผมโชว์เมื่อกี้นะ กดทิ้งไว้ 3 วิ เสียบช่องให้ตรงนะครับ เสียบช่อง USB ตามที่เขาระบุไว้นะครับ ไม่งั้นมันไม่แฟลชนะ อ่ะ นี่ ตอนนี้ผมน่าจะใช้ BIOS เวอร์ชันนะครับ น่าจะเป็น 2.08 อยู่นะ เดี๋ยวผมจะแฟลชเป็น 3.01 ตัวใหม่นะ นี่ เตรียมไดให้พร้อม การใช้งานง่ายๆครับผม ช่องต้องตรงตามที่เขาบอกนะครับ ไปดูใน manual ก่อน อย่างตัวนี้นะครับ มันจะมีช่องที่ระบุไว้ว่า flashback ต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับ เตรียมไฟล์ BIOS creative.rom เสียบให้ตรง กดปุ่ม BIOS flashback ค้างไว้ 3 วิ หรือจนกว่าไฟจะติดขึ้นมาแบบนี้ มันจะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับผม เวลาที่ผมนั่งรอเมื่อกี้นะ ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ รออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เครื่องต้อง shutdown ก่อนนะครับ ไม่ได้เปิดนะ อย่างตรงนี้ผมไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ เขาห้ามเปิดเครื่องทำนะ ปิดเครื่องเลย ไม่ต้องใส่ CPU ก็ได้ ไม่ต้องใส่แรมก็เปิดติดนะ ใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เหมือนกัน รออย่างเดียวนะครับ รอจนกระทั่งไฟ LED มันดับลงนะครับ นั่นหมายความว่าการ flashback เรียบร้อยแล้ว จำลองนะครับ สถานการณ์แบบ อย่างเช่นอ่ะก่อนที่ผมจะ test 8,700G ช่วงนั้นผมก็เอาบอร์ดมาลองนี่แหละ ได้ CPU มาปุ๊บ เสียบบอร์ดปั๊บ เปิดไม่ติดครับผม มันจะขึ้นค้างที่ CPU กับ RAM เอาละงานเข้าขี้เกียจจะถอด CPU ตัวเก่า 7,000 ซีรีส์มาใส่ ก็มีคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนะครับ ไปทำตามเมื่อกี้แหละ USB FAT32 นะครับ rename creative.rom นะครับ แล้วผมก็โยนนะครับไฟล์ BIOS เข้าไปใน USB เสียบช่องให้ตรง กดปุ่มทิ้งไว้ 3 วิ เสร็จแล้วปุ๊บ เปิดเครื่องแล้วเปิดติดเลยครับ ก็สามารถใช้กับ CPU รุ่นใหม่ๆ ที่มัน recommended ว่าต้อง flash BIOS ก่อน ไม่งั้นเปิดไม่ติดนะอ่ะเทปนี้นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีบอร์ดนะครับเก่าแต่ยังไม่ทัน flash BIOS ไปซื้อ CPU รุ่นใหม่นะครับมาใส่อย่างตัวอย่างวันนี้นะครับ บอร์ดอาจจะรองรับแค่ AMD 7000 Series นะครับ แล้วเราไม่ได้ flash BIOS นะครับ แล้วเราไปซื้อ CPU ใหม่มาใส่ เปิดไม่ติดจ้า ติดโค้ดค้างที่โค้ด CPU นะครับ ไฟสีแดงขึ้นตรงแรมบ้าง ไฟขึ้นตรง CPU ค้าง เปิดไม่ติด รอเป็นชั่วโมงก็เปิดไม่ติดนะครับ ผมก็ใช้วิธี BIOS Flashback นี่แหละเพื่อกู้ชีพ เทคนิคนี้นะครับก็สามารถใช้เป็นการ flash BIOS ปกติเลยก็ได้ หรือถ้าในกรณีฉุกเฉินแบบผม ยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อกี้ก็คือ BIOS มันเก่าไปเอา 8,000 ซีรีส์มาใส่เปิดไม่ติด ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็สามารถที่จะบูตระบบขึ้นมาได้ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็หวังว่าเทปนี้จะเป็น trick การใช้งานนะครับสำหรับ BIOS Flashback จากทาง ASRock นะครับ ซึ่งปัจจุบัน ASRock ก็ได้หยิบเข้าไปใส่นะครับ กับเมนบอร์ดทั้ง AMD Intel ก็มีหมดนะ แต่จะมีแค่บางรุ่น ที่ชอบอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ASRock ใส่ไว้กับบอร์ดรุ่นเล็กด้วย อย่างตัวอย่างวันนี้ B650M-H เรารู้อยู่แล้วเป็นบอร์ดตลาดกลางล่างลงมา เขาใส่ฟังก์ชันนี้ให้ครับผมก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับ ไม่ต้องไปง้อเมนบอร์ดแพงๆ ที่จะต้องมีฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ก็ถือว่า ASRock ทำมันได้ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นท็อปเสมอไปนะสำหรับเมนบอร์ดก็มีฟังก์ชัน BIOS Flashback ครับผม โอเคครับ เทปนี้ก็แค่นี้แหละ พบกันใหม่เทปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม